มาดูนะครับมาดูเอ่อ อ่าเขาเรียกว่า อ่าเขาเรียกว่าเอ่อชุด นะครับชุดซักของ มอเตอร์เครื่องซักผ้านะครับไม่ใช่มอเตอร์เลยฮะ เขาเรียกว่าเป็นชุดซักนะครับชุดแกนซัก ของเครื่องซักผ้าซัมซุงสองถังหกสิบเจ็ดลิตรนะครับ อาการคือในตอนซักจะมีอาการเสียงดัง คูดคูดคูดนะเหมือนรูดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะ ภายในก็จะเป็น นะครับอันนี้เป็นแกนเหล็กนะฮะตัวแรก ชุดแรกนี้จะเป็นแกนเหล็กนะครับ อ่าชุดสองมาก็จะเป็นอ่า อ่าเป็นฟัน เดี๋ยว ใช้มือเดียวนะ จะเป็นฟันภายในนะครับ เป็นฟัน อ่าฟันเฟืองภายในเป็น จะมองไม่ชัดนะครับจะเป็นฟันเฟืองยางภายในนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นอ่าแกนเหล็กนะฮะ ส่วนมากในแกนเหล็กจะไม่มีปัญหานะครับ ก็จะเป็นตัวชุดฟันเฟืองตัวนี้นะ ฟันเฟืองตัวข้างในนะครับที่มีปัญหานะครับ ถ้าสั่งซื้อออนไลน์ก็อยู่ราวๆสองร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นร้านด้านนอกด้านนอกเนี่ยผมไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าซื้อส่วนมากจะซื้อยกชุดเลยแต่ส่วนที่เสียจะเป็นฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เนื่องจากเห็นไหมมันจะมีน้ำเข้าไปนะครับน้ำเข้าไปข้างในนะครับ แล้วก็ จระบีข้างในนี้ก็จะดำๆนะเนื่องจากฝุ่นพวกอะไรมันเข้าไปนะครับ ก็ แต่ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยนเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะครับก็ราคาไม่แพงนะครับสั่งมาทางออนไลน์นะครับ อ่าสั่งไปทางออนไลน์ก็เผื่อใครจะมีอาการเดียวกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์นะครับก็ลอง นะครับ ก็ลองเช็คตรงจุดนี้ดูนะครับเวลาซักแล้วเสียงดังคูดคูดคูดนะครับ อ่าดังๆนะครับก็นี่แหละฮะฟันเฟืองข้างในมันหมดสภาพแล้วนะครับเครื่องซักผ้านี้ก็สิบกว่าปีแล้วนะ อ่าได้ราวๆประมาณสิบกว่าปีแล้ว ครับผมก็เผื่อจะมีประโยชน์นะครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมอ่าสวัสดีนะครับ